สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rakkun Channel นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นชื่อรุ่นว่าพัฒน์ประเทืองทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นการแกะบล็อกด้วยมือ ผู้สร้างเนี่ยอาจารย์ชัยพุทธนะครับ มีวัตถุประสงค์ในการสร้างก็คือ ต่อเติมมอบเงินให้กับโรงเรียนประเทืองทรัพย์นะครับ เหรียญเนี้ยเป็นการแกะบล็อกด้วยมือ แกะโดยอาจารย์ประหยัด ลออภันสกุลนะครับ ช่างออสมือแกะเทวดานะฮะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ชำนาญการพิเศษด้านงานประติมากรรมนะครับ แกะเหรียญรูปเหมือนพระพุทธรูป หลายๆหลาย ๆ งานของท่านเนี่ย มีชื่อเสียงมาก่อนนะฮะ ทั้งหลาย ๆ เกจิหลาย ๆ อาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามีอาจารย์ท่านไหนบ้างอะไรเงี้ยมีเกจิท่านไหนบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาดูก่อนเลยว่าหน้ากล่องเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ รายการที่จัดสร้างเนี่ยเป็นรายการลุ้นไม่เป็นรายการไม่ใช่รายการลุ้นนะครับเป็นรายการจิ้มเรียกรายการจิ้มก็คือเป็นการรายการจองเลือกเอาว่าเราอยากได้เนื้ออะไรแล้วก็จองในราคา ซึ่งราคาและจำนวนการจัดสร้างเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะฮะซึ่ง ราคาไม่ได้แพงมากเพราะพระไม่ได้เป็นกระแส อะไร แต่ พระรุ่นนี้มีงานประกวดที่นครสวรรค์ค่อนข้างบ่อย จัดสร้างบ่อยมาก จัดประกวดบ่อยมากนะครับ เนี่ยอันนี้รูปแบบกล่องนะครับ กล่องเนี่ย ให้เห็นเลยว่าผู้สร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดมากนะครับ ตั้งแต่แพคเกจจิ้งเลย อันนี้มองเลยตั้งแต่แพคเกจจิ้งเลยเนี่ยในกล่องนี้นะฮะกล่องเนี้ยจะเป็นกล่อง ข้างหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโม รุ่นพัฒน์ประเทืองทรัพย์นะครับ และข้างๆก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ LP พัฒน์นครสวรรค์ไทยแลนด์ปี 2022 นะครับแล้วก็มีภาษาจีน ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเขียนไว้ว่าวัดห้วยด้วนนครสวรรค์พุทธาภิเษกมีนาคม 2565 มีรายละเอียดค่อนข้างครบเลย นะครับ รายละเอียดค่อนข้างครบ แล้วก็นี่คณะผู้รังสรรค์จะมี Facebook นิรมิตแอน ถวายนะฮะ จัดสร้าง 2563 นะครับ แล้วพอเราอันนี้เปิดในกล่องเสร็จปุ๊บเป็นกล่องกระดาษเสร็จเนี่ย ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่งในกล่องเนี่ย ผมนี้ผมแกะออกมาแล้วนะ ผมเปิดออกมาแล้ว ก็จะมี ใบโบชัวนะฮะทำออกมาค่อนข้าง สวยเลย รายละเอียดสวยมาก เนี่ยฮะ ก็จะมีลายนามเกจิอาจารย์ทั้งหมด 139 ท่านนะฮะ มวลสารเนี่ยก็กว่า100ชนิดนะครับ ที่ท่านอาจารย์ชัยคุตแกเดินทางไป ขอ ความเมตตาจาก เกจิหลายๆท่านนะเดี๋ยวผมจะบอกเกจิที่ ปลุกเสกนะฮะแล้วก็มอบมวลสารมาให้ก็มีหลวงพ่อพัดหลวงพ่อสะอาดหลวงพ่อเสน่ห์ เนี่ยฮะก็จะมีตรงนี้นะครับที่จะบอกไว้หมดเลย ที่ นี่ครับ อาจารย์พ่อท่านเจียมพ่อท่านอิ่มอันนี้พระทางใต้นะครับมีพระจากนราธิวาสด้วยนะ ที่ผม หาข้อมูลมาในเพจนะครับ ซึ่งออกกลุ่มนี้มีเพจที่รองรับ ไว้เล่นหากลุ่มนี้นะครับชื่อกลุ่มพัดประเทืองทรัพย์นะครับลองเข้าไป search ดูได้นะครับ นะฮะชนวนมวลสารก็จะมีแบบบอกหมดทุกอย่างในนี้เลยรายละเอียดบอกในนี้เลยว่ามีที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับเอาตัวอย่าง เนื้อมหาชนวนจากพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อพัดรูปยืนขนาด9 เมตร แผ่นโลหะมงคลชนวนจากพิธีพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดวัดประยุรวงศา วาส ขออภัยครับวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะครับเนี่ยฮะแล้วก็มี ตะปูสังฆวนรตะปูสังฆวนรเนี่ยเป็นตะปูที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วกันภูตผีปีศาจได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว นะฮะก็จะมีบอกหมดเลย ในเนี้ยรายละเอียดต่างๆจะมีบอกหมดเลยนะครับส่วนที่กล่องเนี่ย ก็จะเขียนจะเป็นกล่องลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยผมชื่นชอบกล่องลักษณะนี้มากนะเพราะมันดูแบบพรีเมียมมากนะฮะจะเขียนว่าหลวงพ่อพัดบุญยกาโมนะครับ พอเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีเหรียญข้างใน เปิดนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญที่ผู้สร้างแจกมาให้มากับผู้ร่วมบุญที่จองไว้นะครับอันนี้ไม่มีในรายการ แต่ว่าเป็นเหรียญแจกเหรียญเหมือนเหรียญแจกให้วัดแจกอะไรเงี้ยครับเหรียญนี้นะฮะเรามาดูรายละเอียดเหรียญเนี่ย เรามาดูที่ยันก่อนนะครับ ยันด้านหลังเนี่ยเป็น ยันครูตรีนิสิงเหใหญ่พุทธคุณครอบจักรวาล นะครับแล้วก็ นิดนึงนะรุ่นนี้พิเศษมากก็คือ จะมีลายเซ็นของอาจารย์ออสอยู่ด้านหลังเนี่ยครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาต หากล้องส่องให้นะครับ ซึ่ง น้อยมากนะที่ผู้ออกแบบผู้ แกะบล็อกอะไรอย่างเงี้ยจะ ใส่ไว้นี่ถ้า ตามข้อมูลเนี่ยรุ่นเนี้ย เป็นรุ่นแรกมั้งที่อาจารย์ออสเนี่ย ให้ มีลายเซ็นไว้บนเหรียญเลยตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ด้านนี้เลย เนี่ยลายเซ็นอาจารย์อ๊อดแล้วก็เป็นยัน แล้วก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะฮะอันนี้ยันเป็นยันตีนะครับ ยันตีนี่เสียงเหแล้วก็เขียนรุ่นพัฒน์ประเทืองทรัพย์2565นะครับ รายละเอียดเนี่ย ในเพจเนี่ยโอ้บอกไว้เยอะมากรายละเอียดนะครับ ลายเส้นต่างๆเนี่ยแรงบันดาลใจอย่าง ขอบเนี่ย ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยจะเป็น ฉับพลังสีประยุกต์ขอบซุ้มพระพุทธประวัติและแกะสลักจากหินทรายนะฮะ จากทางอินเดีย มีทั้งหมด100เส้นถ้ายังไง <laughs> ผมไม่นับนะผมไม่นับให้ดูนะว่าไอ้ตรงขอบเส้นๆเนี่ยความหมายของช่างแกะที่ออกแบบเนี่ยท่านบอกมาว่ายังไงบ้าง นะครับ อันนี้เป็นเหรียญทองแดงที่แจก ลงยาดำ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญรุ่นต่อเหรียญต่อไปอันนี้เป็นเหรียญทองแดงเหมือนกันอันนี้ผมจองมานะครับ ผมจองมาเป็นเหรียญทองแดงเนี่ยแกะมาจากในกล่องเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ ผมแค่แกะกล่องมาดูเฉยๆนะ เพราะว่ามันเป็นการรายการที่เลือกอยู่แล้วเรารู้ว่าเราจะได้เลือกเราจะได้เนื้ออะไรอะไรเงี้ย เนี่ย เหรียญต่อมาเป็นเหรียญทองแดงลงยาแดงนะครับ ก็ผมเช่ามาผมก็จัดยาแดงไว้ก่อน แต่เหรียญเนื้อเพียวๆเนี่ยเนื้อพวกเนื้อทองแดงเนื้ออัลปาก้า เนื้อนวะแล้วก็มีเหรียญหล่ออยู่รายการหนึ่งนะครับมีขึ้นอยู่ในใบรายการอยู่แล้ว อันนี้เป็นแกะมือนะครับบล็อกแกะมือของอาจารย์ออสนะฮะ ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยผมไม่กล้าแกะออกมาเพราะว่ามันเป็นเนื้อทองแดง เดี๋ยวมันจะเกิดออกซิเดชันเป็นสนิมนะครับเดี๋ยวเหรียญมันจะกลับ เก็บไว้อย่างนี้ดีกว่าแต่สวยมากจริง นะฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาต ถ้าดู ยิ่งลงกล้องนะโอ้โหสุดครับ สุดจริงๆรุ่นนี้แต่กระแสค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่ ต้องยอมรับว่ากระแสไม่ได้ร้อนแรงนะ ดู รูป ดูแกะ บล็อกแกะบล็อกด้วยมือนะครับ มี ไม่กี่รุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ที่แกะบล็อกด้วยมือตอนนี้ใกล้ๆก็จะมี แกะบล็อกมือแบบตื้นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะออกมาอันนี้ผมไม่ได้ตามนะรุ่นนี้ผมไม่ได้ตามไม่รู้ผมจะหาจองได้หรือเปล่าแล้วก็มีรุ่น พรจากพ่ออีกรุ่นหนึ่งอันนี้ผมมีแต่ว่าผมมีน้อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำรีวิวให้ นะครับนี่ฮะแล้วก็เหรียญต่อไป เรามาดู อีกเหรียญหนึ่ง นะครับอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญอัลปาก้ายาแดง ต้องบอกว่าการเช่าหาสะสมพระเนี่ย เช่าเท่าที่เรามีกำลัง ไม่เดือดร้อนจะดีกว่า มีเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าเรื่อง ที่ผมเช่าแบบช่วงนั้นผมเช่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรบ้าคลั่งเลยแบบ กะว่ามีกำไรแน่ๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นนะกระแสหลวงพ่อพัดค่อนข้างแรงนะตอนที่ผมเข้ามาปี63 62 63เนี่ยกระแสแรงมากมีกี่รุ่นกี่รุ่นนี่แบบยังไงก็ขายได้แต่หลังๆเนี่ยเริ่มเงียบเริ่ม drop ราคาพระเริ่มตกนะฮะผมก็มีปล่อยไปบ้างเช่ากลับเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยหลายๆรุ่นนะผมก็มีผู้สร้างแบบเจ็บอะเจ็บก็มี เจ็บตัว เจ็บใจก็มีอะไรอย่างเงี้ยโดนผู้สร้างหลอกก็มีอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยผู้สร้างก็จะเป็นผู้สร้างแบบ ไม่ค่อยมีชื่อผู้สร้างแบบขอเอากระแสตัดแบบ ขอแบบเฮ้ยผู้เหรียญหลวงพ่อนี้เกจินี้หลวงพ่อพัดโอเคเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเข้ามาแบบ มีเหรียญผมมีเก็บไว้ประมาณ30เหรียญได้มั้งผู้สร้างคือใครตอนนั้นก็เช่าแบบไม่รู้หูรู้ตาอย่างนี้อันนี้ขอเตือนเลยนะผู้เช่าที่จะเป็นผู้เช่าหน้าใหม่ที่สะสมที่ชื่นชอบเนี่ยอย่าไปหวังกำไร พระใหม่เนี่ยเข้าไวออกไวอันนี้มี ศึกษาหาข้อมูลจากอาจารย์จากพี่จากอะไรเงี้ย พี่ก็บอก เช่าได้ถ้าจะเอากำไรกำไรนิดๆหน่อยๆปล่อยแต่อย่าถือไว้นานเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตพระใหม่จะเป็นยังไง ผู้สร้างเขาก็ต้องอยากที่จะปล่อย พระในมือเขาให้หมดอยู่แล้วล่ะ เขาก็จะมาบอกว่า เคยมีคำพูดในที่จะแซวกันว่า เมื่อก่อนรู้งี้ตอนนี้รู้แล้วเขา เหมือนใช้คำพูดว่า รู้งี้นะรู้งี้ถ้าเกิดรู้งี้เก็บไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้รู้งี้จะจมน้ำท่วม อะไรก็แต่เราไม่โทษคนอื่นนะเราต้องโทษที่ตัวเราเองว่ามันเงินในกระเป๋าเราอ่ะมันก็ยังอยู่กับเราแต่ถ้าเราควักออกไปแล้วมันก็ไม่ใช่ของเราละ เราก็ต้องศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลดูผู้สร้างดูรูปแบบเหรียญดูพิธีดูวาระให้มันครบให้มันโอเค อย่างเหรียญพี่ป๋องอ่ะเขาว่า กระแสโอ้ยมันสร้างมาเยอะอะไรเงี้ยแต่เก็บเนื้อบนๆไว้ได้ฮะเก็บไว้เลยในอนาคตอันนี้นะเก็บไว้เหรียญ2เหรียญก็ได้เราแค่ชื่นชอบ เก็บเนื้อบนๆไว้ไม่ต้องไปรีบจองอะไรเงี้ยแต่อย่าเชื่อผมนะบางรุ่นก็แบบกระแสแรงปี๊ดเลยราคาไปไกลเราก็จับไม่ได้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจดูแล้วแต่การพิจารณาของเราเนาะว่า เรามีกำลังทรัพย์แค่ไหนไม่เดือดร้อนไม่ใช่ว่าไปกู้เงินบังมาไปกู้เงินมาเพื่อเช่าพระแล้วจะมาปล่อย คือถ้าเกิดคุณมีลูกค้า คุณเช่าได้คุณทำแบบนั้นได้เช่ามาจองมา250ลุ้นถ้าเป็นรายการลุ้นนะถ้าเป็นรายการลุ้นเนี่ย เราก็ ถ้าได้เนื้อข้างล่างเราก็ต้องทำใจยังไงมันก็ขาดทุนแต่ถ้าคุณได้เนื้อเงินมันก็ต้องรีบปล่อยอะไรเงี้ยถ้าเป็นพระใหม่หรือเราจะเก็บไว้ก็ได้อะไรประสบการณ์มันจะสอนเราค่อยๆสอนเราเองในเรื่องของพระใหม่พระเก่าเนี่ยผมยอมรับว่าผมดูไม่เป็นพระเก่าว่าเป็นยังไงดูตำหนิดูอะไรเงี้ยแต่พระใหม่อ่ะพุทธคุณอ่ะเราได้แน่ๆเราทันนะครับแต่ราคาไม่รู้ในอนาคตเราไม่รู้ มาดูเหรียญต่อไปกันอันนี้ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะพูดเยอะนะเพราะว่า เหรียญเนี่ย มันสวยด้วยตัวมันเองอยู่แล้วแต่กระแสไม่ได้ดังเลยผมก็เลยเอามารีวิวว่าเพราะผมชอบอ่ะผมสะสมผมบอกเลยว่าช่องผมเนี่ย ถ้ามีพระเปิดลุ้นผมจะเขียนไว้ว่าเปิดลุ้นนะแต่ถ้าเกิดเป็นพระที่ผมสะสมมีอยู่ในกล่องเนี่ย ผมก็จะเอามารีวิวอย่างผู้สร้างหลายๆผู้สร้างเนี่ยอย่างพี่เอกพี่ป้อมเนี่ยใช้ อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมี พี่นนท์ RBS เหรียญหน้ายักษ์ที่ตอนนี้กลับเขาเรียกรอบกำลังมาเหรียญหน้ายักษ์ก็มีนะแล้วก็มีหลายๆหลวงพ่อ หลวงพ่อรวยพระสโล หลวงพี่เลี้ยงหลวงพี่เลี้ยงผมเก็บ5แชร์อยู่แล้วก็มีผู้สร้างที่โอเคเนี่ยก็เท่าที่ผมเอ่ยมาแล้วก็มีคุณปั่นกระแสพระเครื่องเนี่ย คนนั้นอ่ะเขาค่อนข้างที่จะตั้งใจทำงานแล้ว จองถ้าคุณจองยกลังคุณจะคุ้มแต่รายย่อยคุณจะโดนบวกแน่นอนคุณก็ต้องหาคนที่จองยกลังแล้วไปขอไปคุยกับเขาว่า พี่ผมขอราคาจองตรงนี้อยู่ที่ connection ให้จริงๆวงการพระพวกนี้ แล้วก็มีที่ลงยาสวยๆนะมี งาน J-Off งาน J-Off เนี่ยลงยาสวยมากเพราะเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเขารับลงยานะสวยจริงๆอันนี้แล้วก็มีพี่ต่อ อีกท่านหนึ่งที่ลงยาสวยพี่ต่อสามารถจะทำงานกับพี่เอกนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญอัปปาก้า ดูฮะค่อนข้างที่จะสวยนะแต่ว่าพระไม่เป็นกระแสฮะ แล้ว ก็เลย ราคาก็จะไม่แรงแต่อันนี้ผมชอบส่วนตัวไงแล้วก็ วัตถุประสงค์เนี่ยโอเคผมยอมรับได้แล้วเหรียญก็ไม่ได้แพงราคาไม่ได้แรง ขนาดนั้นแล้วก็ทุกวันนี้เขาในเพจก็ยังปล่อยราคาจองอยู่นะถ้าสนใจยังไงเข้าไปในเพจได้หรือ คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวผม เอาลิงก์เพจหรือว่า เอาลิงก์เพจส่งไปให้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ โอเคถ้ายังไงคลิปนี้ ท่านถ้าชื่นชอบหรือถูกใจหรือมีอะไรคุยกันได้คุยได้นะครับผมไม่มีปัญหาแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วก็คุยกันภาษาพี่น้องเรามาคุยกันแบบสบายๆนะครับเพราะว่าผมถามว่าผมความรู้เยอะไหมผมก็ไม่ได้เยอะหรอกเอาแต่ว่ามีประสบการณ์ ไม่เยอะด้วยแต่ถ้ารู้ก็จะบอกถ้าไม่รู้ก็ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับขอบคุณครับ